สวัสดีค่ะนักลงทุนเราก็กลับมาในช่วงนี้กันนะคะกับข้อมูลการลงทุนนะคะเราก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าข้อมูลการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดในตอนนี้มีทางขึ้นกับทางอยู่กลางนะอีกตัวหนึ่งก็ยังไม่ขึ้นพูดจาให้เพราะนะฮะค่ะทีนี้เราก็มาดูหุ้นตัวหนึ่งนะคะเขาบอกว่าทางขึ้นจริงหรอ หุ้นตัวนี้ก็เพิ่งเข้าตลาดในช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะคะก็เป็นหุ้นที่ต้องเรียกได้ว่า คนแถวเมืองกรุงหรือว่าคนแถวหัวเมืองต่างๆก็อาจจะเจอเขาบ้างแล้วนะคะนั่นก็คือ Outlet FN Factory Outlet หรือว่า FN นั่นเองนะคะเราจะไปพูดคุยกับทางผู้บริหารบริษัทนะคะชื่อเขาแปลกมากเลยเดี๋ยวให้เขาแปลให้เราฟังนะคะคุณเบลเยียมส่งวัฒนานะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท FN นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะชื่อเบนเยียมแปลว่าอะไรคะ
ถ้าแปลตรงๆเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เบญจะแปลว่าห้าครับ
ค่ะ
เยี่ยมก็แปลว่าดีครับ
อ๋อพี่คิดว่าเป็นประเทศเบลเยียมไม่ใช่
ไม่ใช่ครับชื่อไทยมากเลยครับพี่
โอ้ค่ะเบนเยี่ยมแปลว่าห้าอ่ะแล้วห้าอะไรคะ
ห้าดีครับ
มีดีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้เอาดีสักเรื่องหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับพี่เดี๋ยวเรา <laughs> จริงๆคุณพ่อ
เอา ค่ะ
มีความตั้งใจอยากให้ชื่อเป็นเยี่ยม
เป็นเยี่ยมอ๋อเป็นธรรมดานะ
อ่าเป็นธรรมดา
ค่ะ
แล้วก็ไปดู แล้วก็บอกว่าอ๋อบางตัวมันเป็นกาลากินีแกก็เลยบอกว่าถ้าเป็นเยี่ยมแค่เป็นแค่หนึ่งนั้นเอาเยี่ยมเยอะๆหน่อยแล้วกันก็เลยขอสักห้าเยี่ยมครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อเลยเป็นเบนเยี่ยม
ใช่ครับใช่ครับก็เลย
โอ้คุณพ่อเก่งนะครีเอทีฟมากเลย
ครับ ครับผม
โอ้แต่ดีอะไรคุณพ่อก็ไม่บอกเลยนะหรือใครบอกละ
จริงๆ จริงๆก็คุยกับคุณพ่อไว้ครับคุณพ่อก็บอกว่า
ค่ะ
ดูแลครอบครัวเป็นเยี่ยม ดูแลเพื่อนเป็นเยี่ยม
อืม อืม
นะครับ ดูแลสังคมเป็นเยี่ยม
ค่ะ
ดูแล เขาเรียกว่าลูกน้องเป็นเยี่ยมแล้วก็ดูแลตัวเองเป็นเยี่ยม
ค่ะ เหรอโอ้ดีดีมีพี่ให้เพิ่มอีกสักเยี่ยมไหม
เอาเยี่ยมหน่อย
ดูแลหุ้นให้เยี่ยม
ครับครับนั้นดูแลบริษัทด้วยแล้วกันครับ
นานนั้นอ่ะก็เรื่องราวของคุณเบนเยี่ยมนั่นเองนะคะมีคนสงสัยเยอะพี่ก็เลยเฉลยให้กับนักลงทุนนะฮะว่าเรื่องราวของคุณเบนเยี่ยมเป็นเพราะอะไรนะก็เติมให้หนึ่งตอนนี้เยี่ยมก็มาอยู่ตรงตลาดหุ้นละ
ครับ ได้ครับ
ค่ะชื่อคุณชื่อเล่นคุณ
คุณหนุ่ยหนุ่ยครับหนุ่ยครับ
หนุ่ยน้องคุณหนุ่ยนะฮะค่ะอ่ะเดี๋ยวเราก็มาฟังกัน FM เข้าตลาดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ
ครับ
ค่ะก็โชว์ผลงานยอดเยี่ยม
เมื่อวันที่ 14 ก็ถือว่าโชคดีครับว่าธุรกิจของเราเนี่ยเป็นโมเดลที่นักลงทุน
ค่ะ
ให้ความสนใจแล้วก็ชื่นชอบครับ
ค่ะ
ก็เลย
ใครบอกว่าโมเดลนี้ดีโมเดลยังไงดีนะ
ผมไม่ได้มองว่าโมเดลดีครับแต่ผมมองว่าเป็นโมเดลที่นักลงทุน
ชอบ
ชอบ
ยังไงคะที่เป็น
ถ้าเกิดไม่ชอบเขาคงไม่ซื้อ
อ๋อ
ผมมองอย่างนี้ครับว่า
โมเดลอะไรอ่ะ
คือค้าปลีกเนี่ยมัน มีโมเดลธุรกิจหลายรูปแบบเนาะ
อ่า
ในตลาดเนี่ยเวลาที่เขาจัด segment เราเนี่ยให้อยู่ใน
ค่ะ
ค้าปลีก
ค่ะ
ก็มีก่อนหน้านี้เราไม่ได้อยู่ในตลาดเราก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้หรอกครับเพราะเราขายของก็จบไป แต่ว่าพอเราจะเข้าตลาดเนี่ย ระหว่างทางเนี่ยก็มีคนพยายามที่จะบอกว่าแล้ว FN Outlet เนี่ย
ค่ะ
หน้าตาของโมเดลธุรกิจจริงๆของเขาอะคืออะไรกันแน่
ค่ะ
นะครับเป็น ไฮเปอร์มาร์ทหรือเปล่าเป็น discount store หรือเปล่าเป็นห้างสรรพสินค้าหรือศูนย์การค้าหรือเปล่าเป็น community mall หรือเปล่าหรือว่าเป็น outlet ตามชื่อหรือเปล่า
ค่ะ
หลายๆคนก็พยายามที่จะ define ว่าธุรกิจ FN Outlet เนี่ยเป็นยังไงกันแน่แล้วจัดอยู่ใน category ไหนของค้าปลีก เราก็พยายามครับที่จะบอกว่าแล้วเราเป็นใคร พอเรามองไปทีไรเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเราไม่ match กับสิ่งที่ existing อยู่ในตลาด ถามว่ามันแตกต่างกันตรงที่ว่า โดยปกติแล้วค้าปลีกรายอื่นเนี่ยเขาจะเป็น เจ้าของศูนย์กันซะส่วนใหญ่นะครับที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย จะอยู่ในลักษณะของเจ้าของศูนย์แล้วก็มีผู้เช่าหรือว่ามี การทำ consignment เอาสินค้าเข้ามาขาย แต่สิ่งที่ FN ทำเนี่ยก็คือว่า FN เนี่ยเป็นเจ้าของศูนย์แน่นอนชื่อ FN Outlet นะครับและตัว
ค่ะ ค่ะ
FN เองเนี่ยก็เป็นเจ้าของแบรนด์ ซึ่งมีสินค้าเนี่ยที่เราเป็นเจ้าของแบรนด์มากกว่า15รายการ15แบรนด์
ค่ะแบรนด์อะไรคะ
นะครับ ก็จะเป็นแบรนด์เสื้อผ้ายกตัวอย่างนะครับอย่าง
ค่ะ
เชอร์ วา
ค่ะ
ล อินโค เลดี้ เหล่านี้ เป็นหรือ Sleepmate
ค่ะ
Nippon อย่างเงี้ยเป็น apparel
อืม
ถ้าเป็นของใช้ในบ้านเนี่ยอย่างผ้าปูที่นอนพริม
ค่ะ
กระเป๋า โรริก้ากระเป๋าเดินทางโรริก้าอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
พวกนี้เป็นแบรนด์ทั้งหมดที่อยู่ภายใต้ FN Outlet ของเราครับ
ค่ะอืม
ซึ่ง หลายคนมองว่าอย่างนี้เรียกว่า House Brand แต่เราต้องบอกว่า House Brand ของ FN Outlet เนี่ยแตกต่างกับ House Brand ที่อื่น ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเขาอาจจะมีสินค้า ก็ABC ยี่ห้อหนึ่งเป็นน้ำยา
ค่ะ
ABC ขายดีมาก
ค่ะ
เจ้าของศูนย์บอกนั้นออกน้ำยา ยี่ห้อเจ้าของศูนย์มา
ค่ะ
อย่างนี้เราเรียกว่า house brand
อืมค่ะ
แต่ของ FN Outlet เองเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นก็คือสินค้านี้เป็นสินค้าแบรนด์ที่มีวางจัดจำหน่ายเฉพาะใน FN Outlet เท่านั้น
ค่ะ
เราไม่ได้เอาแบรนด์นี้ไปจัดจำหน่ายที่อื่น
โอ้ถ้าอยากซื้อยี่ห้อนี้ก็ต้องมาที่ FN
ใช่ครับ เราถือว่าตัวนี้เป็น
ค่ะ
strategy ตัวหนึ่งของเราเพื่อทำให้คุณลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้บริการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ศูนย์ของเราด้วย
อันนี้คือข้อแตกต่าง
ใช่
อืม
ทีนี้พอมองไปว่าแล้วมีธุรกิจไหนที่มีโมเดลแบบนี้บ้าง
ค่ะ
เรียกว่าเป็นลูกผสมแล้วกัน ก็คือว่ามีแต่เขาไม่ได้มีสัดส่วนการขายแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าสัดส่วนการขายของสินค้าที่เราเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ย
ค่ะ
มีสัดส่วนสูงถึง 65%
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ในตัวอื่นๆที่เป็น other brand เนี่ยเราใช้วิธีการ consignment นะครับ
ค่ะ
แล้วก็แบ่ง GP กัน นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าดูค้าปลีกรายอื่นเนี่ยเขาอาจจะมี
อืม
house brand ใหญ่เหมือนกัน หรือว่า มีสินค้าที่เขาเป็นเจ้าของแบรนด์เยอะ แต่เขาไม่มีช่องทางการจัดจำหน่าย
ค่ะ
แต่ถ้ามีช่องทางการจัดจำหน่ายด้วยมีสินค้าด้วย อาจจะไม่ได้มี category สินค้าเท่ากับเรา
อืม
เพราะเรามีทั้งเสื้อผ้าผู้ชายผู้หญิงเด็กชั้นในชุดนอน
ค่ะ ค่ะ
ผ้าปูที่นอน เครื่องครัวของใช้ในบ้าน กระเป๋าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยครับเรามี category ค่อนข้างหลากหลาย
อืม
รวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
สินค้าของเราเนี่ยจะค่อนข้าง
ครอบคลุม
ครอบคลุม
อืม
ของใช้ในบ้านเกือบทั้งหมดครับ
ค่ะ โอ้นี่คือจุดเด่นของเราเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
ที่ค่อนข้างแตกต่างกับ
ค้าปลีก
ค้าปลีกรายอื่น
โอ้ เออเออเนาะพี่เพิ่งเห็นภาพเลยนะเนี่ยแล้วขายดีไหมคะเนี่ย House Brand นะฮะ
จริงๆ House Brand เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวที่คุณลูกค้าใช้แล้วติดใจ
จริงเหรอ
เพราะว่าสินค้าเนี้ย
ค่ะ
เราสามารถทำราคาถ้า กลุ่มสินค้าเดียวกันคุณภาพเดียวกันเนี่ยเราสามารถทำราคาได้
ค่ะ
ต่ำกว่าที่อื่นมากกว่า 50%
อืมเทียบกับแบรนด์อะไรฮะ
โดยเทียบกับแบรนด์ที่มีขายทั่วๆไป
ในห้างสรรพสินค้าอ๋อ
ใช่ครับ ก็ถามว่า เราขายสินค้าผมยกตัวอย่างเนาะอย่างเช่น
ค่ะ
เสื้อยืดคอโปโล ใน
ค่ะ
ที่อื่นก็มีขาย แต่ที่อื่นอาจจะขายตัวหนึ่งพันกว่าบาท
ค่ะ ค่ะ
นะครับบนคุณภาพเดียวกันคือ cotton
วัตถุดิบ
วัตถุดิบใกล้เคียงกันแบบเดียวกันนะ pattern อาจจะแตกต่างกันแน่นอนเป็นเรื่องปกติของดีไซน์
อ่า ค่ะ
แต่ว่าคุณภาพระดับนี้เนี่ยในห้างหรือศูนย์การจัดจำหน่ายที่อื่นเนี่ยเขาอาจจะขายประมาณพันกว่าบาท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ FN Outlet เนี่ยลูกค้าอาจต้องเดินทางไกลนิดนึงมาหาเรา
ค่ะอืม
แต่ว่าจ่าย 380 บาทถึง 450 บาท
โอ้เหรอ
ถามว่าอ้าวทำได้ยังไงมันไม่น่าจะเป็นไปได้
อื ม
ก็เรียนง่ายๆครับ
ค่ะ
ที่เป็นไปได้ก็คือ 1. เราไม่ต้องจ่ายค่าเช่าที่
อ่า อ่ะแล้วเป็นที่ของเราซื้อมาเหรอ
ใช่ หมายถึงว่าสถานที่เนี่ยเราไม่ต้องจ่าย
ค่ะ
เพราะว่าเรา
ค่าเช่า
ค่าเช่าตรงนี้มัน
พื้นที่ฮะ
เราเช่าที่ดินหรือ
เป็นทดใหญ่
เป็นเราเช่า land
ล็อต ค่ะ
เราไม่ได้เช่าเป็น square meter
อ่าใช่
เราเช่า land แล้วก็สร้างอาคารของเราขึ้นมา
ที่ดิน อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามีช่องทางการจัดจำหน่ายเป็นของตัวเอง
คอส
cost มันเลยต่ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อันที่ 1 อันที่
โอ
2 ก็คือ้ว่า
ค่ะ
เวลาเราสั่งผลิตเนี่ยเราสั่งผลิตเป็นจำนวนเป็นล็อตนะครับ
เป็นล็อตอืมกระจายไปใน
เรา
channel เรา
ใช่ทั้ง 8 สาขาของเราเพราะฉะนั้นเวลาเราสั่งผลิตเนี่ยถ้าแบรนด์อื่นอาจจะสั่งผลิตทีละ100ตัว
ค่ะ
200 ตัว
ค่ะ
แต่เราสั่งผลิตแบบเดียวเนี่ย1,000ตัว เพราะฉะนั้นหรือ
อืม
3,000 ตัว เพราะฉะนั้น economic of scale เนี่ยในการได้มาซึ่งต้นทุนก็จะแตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
จึงทำให้เราเนี่ยสามารถลดต้นทุนได้
อืม
ถ้า นักลงทุนหรือว่านักช็อปไปที่ FN Outlet จะเห็นว่าอาคาร
ค่ะ
FN Outlet เองเนี่ย
ค่ะ
สร้างด้วย ปูน
แบบโปร่งๆอ่ะพี่เห็นละอืม
เหล็ก นะครับปูนเหล็กกระจก
ขอดูอาคารหน่อยสิ
Metal Sheet นะครับ
<laughs> อ่ะดู <laughs> ค่ะ
ต้องบอกว่า มันเป็นของถูกหมดเลย
โอ้ฮะฮะ
ถามว่าทำไมต้อง
คุมคอส
ทำถูกก็คุม cost ตั้งแต่เริ่มต้น
ค่ะ
คุม cost ตั้งแต่เริ่มต้นเพื่ออะไร
เออ
เพื่อให้พอเราสร้างแล้วเนี่ยต้นทุนตรงนี้มันต่ำถ้ามันต่ำก็ไม่ต้องทำราคา pricing แพงเพราะว่า
ค่ะ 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 ค่าใช้จ่ายอืม
return มันก็น้อย
ค่ะ
นะครับ ไม่ต้องจ่ายกลับมาแพงๆ ถามว่าทำสวยกว่านี้ได้ไหม
ค่ะโอ้
ได้ครับแต่ว่ามันก็ไปเป็นภาระให้กับคุณลูกค้า
อืมอืม ใช่ใช่แต่พี่ก็ดูมีดีมีสไตล์นะอืมของ FN เอาเลย
เพราะฉะนั้นเราก็เลย ใช่ก็เราคิดอย่างนี้ครับว่าของ basic เนี่ยเอาดีไซน์เข้าไปจับหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพื่อทำให้ของที่ดู basic เนี่ยดูมี
เออ ดูมีราคา
ระดับ ดูมี value ใช่ครับ
อ่า ค่ะเออ
ครับประมาณนี้
ค่ะ นี่คือทิศทาง โมเดลของธุรกิจ
โมเดล
FN นะอ๋อเหรอโอ้นี่เขาเนี่ยเพิ่งรู้นะ
ใช่
<laughs> ว่ามีสินค้าของตัวเองเยอะแยะขนาดนั้น
ก็ ใช่ ลูกค้าหลาย ๆคนก็ไม่เข้าใจครับ
ค่ะ เออ
แรก ๆ ก็คิดว่า อ๋อ สงสัยชื่อ Outlet เนี่ย
ใช
คง่ขายสินค้าที่ตกเกรดมีปัญหาหรือว่า
ตกเกรด อืม
out of season อะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ
แต่ว่าจริง
ค่ะ
ๆ ชื่อเริ่มต้นของเราเนี่ยคือ FN Factory Outlet
ค่ะ
ซึ่งโมเดลนี้ก็คือโมเดลที่ขายสินค้าตรงจากโรงงาน
ค่ะ
คำว่าตรงจากโรงงานเนี่ยหมายความว่า
อืม
เราไม่ต้องผ่าน หลายหลายขั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เราเองนะปัจจุบันนี้เราทำเรื่องของการออกแบบควบคุมการผลิตกับช่องทางการจัดจำหน่าย
ค่ะ ค่ะ
นั้นสินค้าเนี่ยส่วนใหญ่ของเราเนี่ยเราใช้วิธีการจ้างผลิต นั้นพอเราจ้างผลิตมาในทุนของเราเนี่ย
อืม ค่ะ
เราไม่ต้องมา mark up เป็นแบบ 3 เท่า 5 เท่า แต่เรา
ค่ะ
mark up เป็นเปอร์เซ็นต์ก็เพียงพอ เพราะว่าเราขายในสถานที่ช่องทางการจัดจำหน่ายของเราเอง
ค่ะ อืมดีดีนะ
ครับ
โอ้เฮ้ยวันหลังพี่ต้องเข้าไปแล้วล่ะ
ยินดีครับพี่
<laughs> อ่ะสถานที่ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่บริเวณไหนสำหรับตัว
ยินดีครับ
FN Outlet
ก็เป็น สถานที่ต้องเรียกว่าจังหวัดที่เราเลือกนะปัจจุบันนี้ถือว่าเป็น
ค่ะ
strategic location สำหรับการท่องเที่ยวเดินทางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นจุดใหญ่ ๆ ไม่ว่าจะเป็นใน ถ้าไล่ทั้ง 8 สาขานะครับมีหัวหิน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับมีเพชรบุรี
ค่ะ
มีพัทยา
ค่ะ
ศรีราชา
ค่ะ
ปากช่องกาญจนบุรีสิงห์บุรีแล้วก็อยุธยาครับ
ค่ะ อ๋อ รอบๆกรุงเทพเลยเหรอ
ใช่ในรัศมีไม่เกิน250กิโลเมตรเนี่ยออกไปถนนต่างๆก็จะเจอ
อืม
FN Outlet ครับ
มันเหมือนกับว่าอารมณ์เวลาคนจะเข้า FM Outlet จะเป็นลักษณะเหมือนไปเที่ยวอะไปเที่ยวแล้วแวะ
ใช่ใช่
ช้อปปิ้ง
ก็เราเข้าใจครับว่าคนไทยเวลาเดินทางเนาะไปต่างจังหวัดเนี่ย
ค่ะใช่ต้องช็อปต้องช็อป
ขอนิดนึง
ค่ะ
ช็อปนิดนึง
อืมอ่า
ประมาณนี้ครับแวะช็อปครับ
ทำไมไม่เอาคำว่า outlet ออกไปอ่ะคนจะได้เข้าใจว่าเออนี่ FN Factory เลยล่ะ ต้องใช้ outlet ล่ะ
คือ เวลาที่เราใช้คำนี้เพราะว่าเราอยากจะบอกให้คุณลูกค้ารู้เป็นในๆว่าสินค้าที่นี่ขายราคา
อืม
outlet ขายราคาไม่แพง
โอ้ ตายละถ้าเป็นพี่พี่ก็ต้องนึกสิว่า outlet มันเป็นของอีกเกรดที่แบบไม่ได้คุณภาพไง
ใช่ครับแต่ว่า
โอ้
นั่นคือสิ่งที่เดี๋ยวคุณลูกค้าพอเข้าไป
ค่ะ
ก็จะเข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ลองไปใช้บริการดูครับพี่
<laughs> ก็หมายความว่าเข้าไปดูแต่คำว่า outlet คือโดยความคิดความรู้สึกคนจริงๆแล้วมันจะเหมือนกับมันเกรดไม่ผ่านเนี่ย
ครับ ใช่ใช่
อืม นะ
ใช่แต่นั่นก็เป็นเราเรียกว่าเป็นอีกจุดหนึ่งครับที่จะต้องปรับปรุงในอนาคตเพื่อสื่อ
ค่ะค่ะ นะ โอ
ความห้มายให้คุณลูกค้าเข้าใจได้มากขึ้นครับ
เนาะ ค่ะโอ้ยอย่างนี้นะฮะแล้วจะปรับยังไงไหมต่อจากนี้ไป
คือต้องบอกว่าตลอด
ค่ะ
16 ปีมาเนี้ยเราทำ marketing ที่เรียกว่า below the line มาตลอด
ค่ะค่ะ
นะครับ ถ้าออกต่างจังหวัดคงเห็นป้าย FN Outlet
ค่ะ
ข้างทาง
ข้างทาง
แล้วก็กลัวหลงครับ ก็เลยปักป้ายเยอะหน่อย ให้คุณลูกค้า
ค่ะ ดีแล้วแหละประจำหลง
ครับ กลัวหลงครับ
ถูกต้อง
ก็เลยปักป้ายเยอะหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็ทำค่อนข้าง below the line
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากที่เข้าตลาดแล้วนะครับ ก็มีความคิดแล้วความตั้งใจที่จะ ปรับปรุงเรื่องของ branding
อ่า
ให้ลูกค้าเข้าใจว่า FN Outlet เนี่ยเป็น
ใช่ของดีนะเออ
ของคุณภาพราคาเหมาะสม
ค่ะ
นะครับเรามีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าของดีไม่จำเป็นต้องแพง
อืมค่ะดีดีดีค่ะ
เพราะบางที เราเนี่ยเกิดขึ้นมาจากการเข้าใจเรื่องการผลิต
ค่ะ
นะครับ แล้วเราก็รู้ว่าโห คนไทยเนี่ยในอดีตเนี่ยต้องไปซื้อของมาจากต่างประเทศ
ค่ะ
แล้ว คนไทยก็ชอบขำๆนะพอเห็น Make in Thailand แล้วไม่ชอบซื้อแต่จริงๆแล้ว workmanship ในเมืองไทยเนี่ย
อืม
ถ้าเทียบกับตลาดโลกนี่ถือว่าดีมาก
เกรดดีกว่า
เกรดดีกว่าไม่แพ้ชาติอื่นๆเลยนะ
อืม เวลาเขาไปอยู่ใน shelf นะเกรดไทยแลนด์จะแพงนิดนึง <laughs> เกรดที่อื่นจะถูกกว่าอ่ะ
ใช่แพงนิดต้องบอกว่าต้นทุนสูงกว่า ใช่ใช่ ทีนี้เราเนี่ยจะต้องไปซื้อของแบรนด์จากต่างประเทศมาแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วตรงนี้ FN Outlet สามารถทำได้
อ๋อ
ก็คือว่าเราไปสรรหา ทั้งโรงงาน
ค่ะ
ที่ผลิตของคุณภาพแบบนี้เข้ามาขายใน
ค่ะ
FN เราโดยที่คุณลูกค้าไม่ต้องเดินทางไปถึงต่างประเทศก็สามารถจะซื้อได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีคำที่เราเรียกกันง่ายๆว่าฉลาดซื้อ
อืม
ว่าคุณลูกค้าเนี่ยดูของออกแล้วก็รู้สึกว่าvalue
ค่ะ
for money นะคุ้มค่าจังเลยก็เลยซื้อมา
ค่ะ ค่ะ อา
นะครับแล้วพอซื้อมาใช้ก็ติดใจ
ค่ะ
ก็เล่าให้เพื่อนฟังต่อ
ค่ะ อ่ะนี่คือคุณเบลเยียมพยายามฉายภาพของ FM ให้กับนักลงทุนได้รับทราบกันนะฮะค่ะทีนี้ธุรกิจก่อตั้งมา
ครับ ครับ
16 ปีแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
อืมแล้วการเติบโตของธุรกิจเป็นยังไงคะแต่ละปี
จริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในอดีตเนี่ยเป็น
ค่ะ
Family Business
ค่ะ
พอเป็น Family Business เนี่ย ไม่ได้คาดหวังเรื่องการเติบโตเท่าไหร่นัก
อ๋อทำเท่าที่ทำได้กัน
ทำไหวเท่าไหร่ก็ทำคุณพ่อชอบพูดว่า
ค่ะ โอ
ถ้าเศรษฐกิจดีเราก็ขยายเนาะ
้ ค่ะ
ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีก็ซื้อที่เก็บไว้ดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าที่บ้านไม่เล่นหุ้น
อ๋อก็ได้ด้วย <chuckles> โอ้ ค่ะ
ที่บ้านไม่เล่นหุ้นคุณพ่อไม่เล่นหุ้น
อ่ะมาถึงคุณลูกชายอ่ะคุณลูกชายว่าไงพอหลังจากนั้น
ครับ พอผมมีโอกาสเข้ามาจอยเนี่ยผมก็บอกพ่อว่าอยากจะขยายเนาะคุณพ่อบอกว่าอย่าเลยที่มีอยู่ก็เพียงพอแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเคยผ่านวิกฤตปี 40 มาตอนที่สร้าง FN Outlet ขึ้นมาเนี่ยก็ตอนหลังจากวิกฤตปี 40 เราก็บอกว่า
อ๋อช่วง ค่ะ
เอาเท่าที่ได้ก็เพียงพอวันนั้น
ค่ะ อืม
มีวันหนึ่งคุณพ่อก็ไปเจอผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับผู้ใหญ่ท่านนี้ก็ถามมาว่าปีชา
ค่ะ คุณพ่อค่ะชื่อปรีชาค่ะ
เราเนี่ยคุณพ่อ
ค่ะ
ถามปีชาสินค้าถ้าเราค้าปลีกเนี่ยแล้วเราเล็กเราไม่ขยายเนี่ยเราจะถูกลืมนะ คุณพ่อ
อาถูกถูกอา
ถูกลืมนะ คุณพ่อกลับมาคิดเอ๊ะจริงไหมนะ
อืม
แล้วก็มาพบความจริงว่าจริงแฮะ
ค่ะ
ก็เลยมาคุยกับพวกผมแล้วก็คุยกับทีมบริหารว่า
ค่ะ
คิดกันยังไง
ค่ะ
ผมเนี่ย ก็เป็นเสียงแรกเลยยกมือขอ
ยาก <chuckles> ยากอยู่แล้ว คุณลูกอยากขยายธุรกิจอา
อยากทำมากเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมีเป้าหมายในการขยายเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
รุ่นพ่อสร้างเนาะ
พ่อเหนื่อยแล้วลูกอา
รุ่นลูกก็อยากจะสานต่อแล้วผมก็คิดว่าเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่สิ่งสำคัญคือธุรกิจโมเดลแบบนี้มันน่า
ค่ะ น่าจะดี
จะโตได้
อืม
นะครับในฐานะคนทำก็คิดว่าอยากจะขยายครับก็เลยบอกพ่อว่าอยากขยายพ่อบอกเฮ้ยถ้าจะขยายเนี่ยคิดให้ดีนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าจะขยายหลังจากนี้เนี่ยเราทำแบบเดิมไม่ได้
ค่ะ
ผมบอกว่านั้นผมขอ อนุญาตใช้ระบบเข้ามา
ค่ะอ๋อ
ประมาณนี้
แล้วปัจจุบันจากวันนั้นที่พ่อทำจนบัดนี้รายได้ขนาดไหนแล้วคะ
ปีที่แล้วเรามียอดขายจาก7สาขาเนี่ย 1,100 ล้าน
ค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ เราพึงพอใจสำหรับ
Growth จากไหนคะ 1,100 ล้าน
จากอดีตเนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราแยกบริษัทกัน
ค่ะ
1สาขาก็1บริษัทนั้นสมัยก่อนไม่ได้คอนโซล
อืม ค่ะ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 
ก็ต่างคนต่างทำต่างบริษัทก็ดูกันไป
อ่ะพอปรับมา
พอปรับเนี่ยเรารวมกันในปี 2557 ใน Q4 นะครับก็รวมพอรวมเสร็จปุ๊บก็เริ่มดูยอดขายรวมละ
ค่ะ
คุ้มค่าใช้จ่ายได้ทำทุกอย่างเป็น
ค่ะ
system มากขึ้น
ค่ะ
Q4 ปี 57 เนี่ยเรามีรายได้เรามียอดขายเนี่ยประมาณสัก300 ล้าน เราก็เริ่ม
ค่ะ
predict กันละ
ค่ะ
ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยใน 4Q ก็คือรับรู้ปี 2558 เนี่ยยอดขายจะเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่เราเรียกว่า mature state แล้ว เพราะทุกสาขาที่มีใน 7 สาขาเดิมเนี่ย สาขาที่อายุน้อยที่สุดคือศรีราชาเนี่ยก็
ค่ะ
4 ปีและจะ 5 ปี
อ่า
นะครับเกิดปี 2554 นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าใน
ค่ะ
7 สาขาเนี่ยก็ยัง perform ได้ไม่ได้โตขึ้น
ค่ะ
นะครับอย่างเป็น significant number
ค่ะ
นี่สิ่งที่เราคิดเนี่ยก็คง ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญก็คือการขยายสาขา เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยที่ขยายสาขาเนี่ย
ค่ะ
revenue มันจะเพิ่มขึ้นแบบจัมแน่นอน
อืม
เพราะว่าการจะไปเพิ่ม same store sale growth เนี่ย
ค่ะ
มันต้องหา product ใหม่ หา service หรือหาอะไรก็ไม่รู้เติมเข้าไปเพื่อให้คุณลูกค้าใช้จ่ายได้เพิ่มขึ้นถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราเพิ่มสาขาเนี่ย
อืม
มันคือการเพิ่มปริมาณของลูกค้าทันที
ค่ะ ก็เป็นโมเดลโดยทั่วไปทีนี้ในปี58 400 ล้านแล้วมา9เดือนแรกของปี59นี้รวมแล้วพันกว่าล้าน
ในปี 58 เนี่ย
ค่ะ อ่า
4Q รวมกันเนี่ย
ค่ะ
1,100 ล้าน
อ๋อ 1,100แล้วก็9เดือนของปี 59
9 เดือนตอนนี้ 59 อยู่ที่ 700 เกือบเกือบ800 ล้าน
อ๋อก็ได้เกือบถึงพันล้านของปีทั้งปีแล้วเหลือ
ใช่
quarter เดียว
ไม่ใช่ครับ 3 quarter สิครับ
อืม
เพราะว่า 9 เดือนแล้ว ตอนนี้ 9 เดือนแล้วครับ
ค่ะอ๋อ 9เดือน
9 เดือนแล้ว
ค่ะก็เหลือ quarter เดียวจะสิ้นปี 659
ใช่ ก็น่า
ค่ะ
จะ remain บน
ค่ะ
ยอดขายเดิมก่อนเพราะว่าเรามี
ค่ะ
7 สาขา
อ่า
แต่ก็เริ่มมีอยุธยาเข้ามา
อันใหม่ ค่ะค่ะ
รับรู้ 1 เดือน 1 เดือนเต็มๆต้องบอกว่าได้รับการตอบรับจากคุณลูกค้าค่อนข้างดีครับ
ค่ะโอ้ขายดีไหมคะ ค่ะ ค่ะอืมอ่ะ
ดีดีดีมากฮะ
ถ้างั้นเองแววของตัว FM ก็มีแววอีกเยอะจากจำนวนสาขาที่จะต้องเพิ่มขึ้นปีหน้าอีกกี่สาขานะ
ใช่ครับ ปีหน้าเรา plan ไว้ว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เติบโตในทิศทางนี้ก็อย่างน้อย
ค่ะ
2 สาขาครับ
ค่ะอ๋อก็รวมทั้งสิ้นตอนนี้
ครับ ตอนนี้มี 8 ครับ
8 ก็เป็น10 สาขา
เป็น 10 สาขา
อ๋อ ก็ growth ไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วตั้งเป้า business model ว่าจะต้องโตไปกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีต่อปี
จริงๆเราตอนนี้เราโฟกัสไปที่จำนวนสาขาเพราะ
ค่ะ อ่า ปีละกี่สาขา
ปีละ 2 สาขา
อืมโหก็รอดู
ปี ปีละ 2ขา
อ่าได้ได้ก็ต้องดูนะว่าสองสาขาเป๊ะเป๊ะก็คือการ
ครับ ครับ
growth ของเรา
ใช่ใช่
แล้วเราจะจับสาขาที่ไหนที่เราต้องการนะคะ
เอ่อ ถ้าเอาแผนที่ประเทศไทยมาดูเนี่ย8สาขาของผมเนี่ย
ค่ะอ่ะฮะ คลุมตรงนี้แหละ
เอาคุมแค่อยู่ตรงกลางเนี่ยแหละเอากรุงเทพเป็น
กรุงเทพ
center
ค่ะ
เราก็มองโมเดลแบบนี้แหละครับว่าถ้ากรุงเทพเป็น
ค่ะ
center แล้วมันมีเมืองแบบกรุงเทพแบบนี้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาเป็น center
อ๋อก็เยอะแยะนี่อุดร
มันก็มีทั้งในภาคเหนือก็มีเนาะภาคอีสานก็มีภาคใต้ก็มี
อ่าอ่าค่ะ ค่ะ
นั้นเวลาเราดูเราก็ดูว่าเฮ้ยสังคมเมืองมันไปถึงหรือยัง
ค่ะอืม
จังหวัดนี้ที่มีสังคมเมืองมีเครื่องบินไปลง
ค่ะอืม ค่ะ
นะ เพราะหลังจากนั้นเขาต้องเดินทางด้วยรถ
ค่ะอ่า
นะ
อ่ะ
ก็สังคมเมืองนะครับแล้วก็มีประชากรที่เพิ่มขึ้นจริงแล้วก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
destination
อืมค่ะอ่ะ
ครับ
ก็ดูการเติบโตของคุณเบเยียมต่อไปนะฮะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เองคุณเบเยียมก็ อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้36ครับ
โอ้อีกยาวนะอีก30ปีจะ60นะ
<laughs>
<laughs> ค่ะทำได้เยอะคุณพ่อคุณพ่อทำมา16ปีก็7สาขา
ครับ
ของคุณก็ทำอีกนะฮะ
ครับ
กี่ปีอะ30ปีมันก็ต้องได้มาก
นั่น24แล้วพี่เหลือ 24แล้วกันนะจะได้60
อืม <laughs> ค่ะค่ะอ่ะ
<laughs> ถ้าทำอีก30ผมต้อง66เลยนะพี่
คุณตั้งใจทำจริงๆนะ FN นะ
ครับ ครับ
เออแล้วก็จะขยายสาขาจริงๆแล้วเงินพอไหมเนี่ย
ต้อง ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าปีนี้เราขยาย1สาขาจากสาขาอยุธยาอันนี้เราใช้เงินทุนเดิมในการขยาย
ค่ะ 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 อ๋อค่ะแล้วสำรองเงิน
เพราะ สาขาหนึ่งเนี่ยเราใช้เงินลงทุนประมาณ120ล้าน
ค่ะอ่า
นะครับในการก่อสร้างซึ่งระยะเวลาก่อสร้างเนี่ยเราใช้เวลาประมาณ90วันบวกลบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ถือว่า แผนที่เราระดมทุนมาเนี่ยเราได้เงินจาก IPO มา 970ล้านบาท
ค่ะ ค่ะ
ก็พอชั่นใหญ่เลยเนี่ยไปกับการขยายสาขา
อืม โอ้ดีดีเนาะเออเออ
นะครับ นั้น4สาขาเนี่ยสาขาละ120 4 สาขาก็480 ล้านซึ่งเรามองว่าเงินเนี่ยไม่ใช่ปัญหาใหญ่ละหลังจากนี้นะครับแล้วก็การหา
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
location เนี่ยในอดีตคุณพ่อก็จะบอกซื้อที่เก็บไว้บ้างนู่นนี่นั่นเพราะว่าปัจจุบันใน8สาขาเนี่ยเป็นที่ของบริษัท4สาขา
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนี้เราก็มองว่าไม่เอาละ
ค่ะ
วิธีนี้เพราะว่าเดี๋ยวใช้เงินทุนเยอะ
ค่ะ
นั้นเราใช้วิธีเช่าดีกว่าไหม
อ๋อก็มีวิธีการนะตามกลยุทธ์
พอเราเข้าไปในตลาดเนี่ยวิธีต่างๆมันเพิ่มขึ้น
ค่ะ มีเยอะเออเรามีเครดิตแล้วนะเราอยู่ในตลาดต้นทุนถูก
ใช่ ใช่
อ๋อเยี่ยมแต่พี่ชอบธุรกิจของคุณคือเนี่ยพี่ดีใจที่พ่อคุณมีคนมาต่อมือให้อะนะ
ครับ ครับ
คือมีกำลังทำมาหากินนั่นเองนะคะแล้วก็ถ้าพี่เป็นคนถือหุ้นนะพี่ก็เฮ้ย
ครับ
ผู้บริหารมีแรงนะและอยากขยายธุรกิจ
แรงยังเหลือเยอะครับพี่ <laughs> ยังหนุ่มอยู่
<laughs> โอเค อ่ะแล้วถ้า อย่างนั้นเองคุณเบลเยียม จะให้นักลงทุนได้ยินได้ฟังสิ่งที่คุณเบลเยียมจะทำกับ FM แล้วรอพิสูจน์ยังไงฮะที่จะฝากไว้กับนักลงทุน
ต้องบอกงี้ครับว่า
ค่ะ
ผมเป็นเรียกว่า Gen 2 แล้วกันเนาะเพราะว่าคุณพ่อก็เข้ามา
ค่ะ
เรียกว่าเป็นมือละเริ่มให้ผมเข้ามาดู
ค่ะ
operation อย่างจริงจังนะครับแล้วก็สิ่งที่สามารถ commit กับตลาดไว้ ต้องถือว่าเป็นรากฐานแห่งความคิด
ค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อสอนไว้ตั้งแต่ day one เลยที่เราเริ่มทำธุรกิจว่าถ้าเราทำธุรกิจขายสินค้าเนี่ยก็อยากให้คุณลูกค้าเนี่ยติดใจ
ค่ะ
นะครับมาซื้อของกับเราแล้วติดใจ
ค่ะ
มีกระทั่งพูดว่าถ้าคุณลูกค้าไม่พอใจเนี่ยเราไม่สบายใจ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราอยากให้สินค้าเนี่ยไปถึงมือผู้บริโภคเราติดใจ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเราเอาตัวธุรกิจของเราเนี่ยเข้ามาอยู่ในตลาด
ค่ะ
ก็อยากให้นักลงทุนติดใจในตัวโมเดลธุรกิจ
อ่ะ
ครับก็ฝากนักลงทุนครับ
ค่ะ ค่ะถือหุ้นด้วยและซื้อของแกด้วยนะ <laughs> ซื้อของ FN นะฮะนั่นก็เป็นเรื่องราวของ FM Factory Outlet จำกัดมหาชนหรือว่า FN นะคะคุณนักลงทุนทุกท่านนะคะเราก็ฟังไอเดียข้อมูลของผู้บริหารประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคุณเบลเยียมส่งวัฒนานะคะก็ติดตามพิสูจน์ในเรื่องราวแบรนด์ของประเทศไทยเองนะคะว่าประเทศไทยของเรานะคะจะมีสินค้าที่ระดับของเขายกระดับไปเรื่อยๆและมีการเติบโตนี่คือกำลังของชาติจริงๆนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะและดิฉันคุณเบลเยียมต้องลานักลงทุนไปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ